ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของธุรกิจความงามชื่อดังแห่งจังหวัดขอนแก่นสำหรับ Dr.Nessy Clinic ของแพทย์หญิงเนสซี่เกิดศิลป์คลินิกความงามที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการปรับรูปหน้าด้วยการร้อยไหม ฟิลเลอร์ Mesofat Botox เลเซอร์ รวมทั้งดูแลผิวหน้าด้วยการทำทรีทเมนต์ต่างๆ ที่การันตีด้วยผู้ใช้บริการจำนวนมาก และจากกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ล่าสุดได้ตอกย้ำความปังด้วยการคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี Top Beauty Award 2022 รางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเพื่อสุขภาพ และผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยมแห่งปี จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูม โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ
ชื่อแพทย์หญิงเนสซี่เกิดศิลป์นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่า รางวัลนี้ก็แบบผ่านการฝึกฝนมาพอสมควรค่ะ ก็เป็น Dr.Nessy Clinic นะคะ ก็ทำแบบธุรกิจแบบว่าเน้นแบบปรับรูปหน้า แล้วก็ทำให้ลูกค้าหรือว่าคนไข้เนี่ยสวยมากขึ้น แล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องผ่านอย.ค่ะ ก็จะเป็นแบบโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ Ultraformer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็จะเน้นในเรื่องของการร้อยไหมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครๆที่แบบว่าไปที่นู่นไปที่นี่มาแล้วแบบว่าร้อยไหมแล้วไม่ยกอะค่ะ ที่เราอะค่ะก็จะเป็นแบบว่ารับประกันว่าร้อยไหมยกทุกเคสแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกเคสค่ะค่ะเป็นนวัตกรรมเป็นเทคนิคชื่อว่า Triple Plate ค่ะ ก็จะช่วยทำให้แบบว่าร้อยไหมยกขึ้น แล้วก็สามารถแบบเปลี่ยนแปลงลดอายุ 5 ปี 10 ปีได้หลังจากทำไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ ดีมากเลยค่ะ แบบว่าค่อนข้างดีแบบว่า margin ก็เติบโตไปประมาณแบบ 100% ได้เลยค่ะ ก็เทรนด์ปีนี้ที่กำลังมาแรงก็เป็นร้อยไหม Foxy Eye ค่ะที่กำลังมาแรง ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดประเทศอาจจะได้ลูกค้าจากต่างชาติขึ้นมาเยอะก็ได้ค่ะ พูดตามตรงก็คือถ้าต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ ก็ปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับโควิดค่ะ ก็ อาจจะมีการแบบลดราคาค่ะ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพก็ยังเท่าเดิม เพราะว่าเราเข้าใจว่า budget ของลูกค้าหรือ budget ของคนไข้ลดลงค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะร้อยไหมมิ้นท์นะคะ ก็4เส้นจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ไหมมิ้นท์เป็นไหมอิตาลีนะคะ แล้วก็ผ่านการรับรองจากอย.ไทย แล้วก็อย.อิตาลี แล้วก็อย.ต่างประเทศค่ะไงก็ฝากด้วยนะคะ